ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องวัวเมืองลำปางครับเนาะวันนี้จะพามาดู เมนู ตำน้ำพริกจิกุงนะครับ ตำน้ำพริกจิกุงนะครับ นี่จะเอา เสนอเมนูตำพริกจิกุงให้ FC ช่องวัวเมืองลำปางดูนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูส่วนประกอบ ว่ามีห้องว่าในการ ตำพริกจิกุงนะครับ มีพริกดิบเนาะที่เราไป จีไปหิงไฟเนาะ หอมขาวนะครับ ผงชูรส เกลือนะครับเนาะนะครับ นี่เป็นสองของผักกับนะมีหน่อไม้ไล่ครับเนาะกับผักกาดครับเนาะ นี่แค่สองอย่างนะครับผักกับนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำวิธีการตำพริกจิกุงนะครับเนาะ นี่ครับเอาจิกุงมา ต้มนะครับเนาะต้มเพื่อสุกเลยครับเนาะเราเอาไปลาบครับเนาะ แล้วก็เอาไปตำพริกนะครับ อันนี้คือส่วนที่เหลือนะครับเนาะเราจะมาแบ่ง มาไว้ทอดครับเนาะเราเอาตำพริกอย่างสัก10 กว่าตัวเนาะที่เหลือเขาจะทอดนะครับ จะทอดนะครับ เอานะครับเราจะมา ลาบจิกุงนะครับเนาะ จิกุงเดียวนี่อันนี้คือจิกุงที่ต้มสุกแล้วนะครับเราจะมาลาบนะครับ ลาบจิกุงให้เหลวๆนะครับ มันจะเสด็จแล้วนะครับค่อยๆลาบไปนะครับถ้าลาบแห้งมันจะเสด็จนะครับ ค่อยๆลาบไป เดี๋ยวไปดูตอนละเอียดกันนะครับเนาะนะครับ ดูตอนลาบกุ้งแล้วก็ตอน ละเอียดเลยนะครับ เอาละครับอันนี้ก็เป็น จิกกุ้งที่เขาลาบแล้วครับเนาะ เกี่ยวพอไปใส่ ตังพริกนะครับพริกกับจีเสร็จแล้วครับนั่นนี่มีเกลือ มีหอมนะครับเนาะ นะครับเอาพริกใส่ไปเลยครับ ครับพริกใส่ครับเนาะนะครับแล้วก็มาตำนะครับเนาะ เดี๋ยวเราตำพริกให้ เรียงกันนะครับเนาะแล้วก็ใส่จิกกุ้งที่ เราลาบไว้นะครับ ตำพริกหอมเกลือให้เรียงนะครับเนาะเราใส่ จิกกุ้งที่ลาบนะครับ นี่ก็เริ่มละเอียดแล้วครับเนาะพริกกับหอมนะครับ นะครับเดี๋ยวจะมาใส่จิกกุ้งนะครับ มาตำนะครับตำเอาจิกกุ้งกับพริกเข้ากันนะครับเนาะ กินจีพริกกินจิกุง ลอยขึ้นมาในหอมเขาหูดังจะต้องเหมาะครับ เดี๋ยวดูต่อใส่ถ้วยเหมือนกันนะครับเนาะครับ ครับเดี๋ยวมาคนนะครับเนาะอันนี้ผมใส่ผงชูรสไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาคนครับเนาะให้เข้ากันนะครับเนาะก่อนหน้าตา ตามพริกจิกุงก็ออกมาเป็นประมาณนี้ครับเนาะ นี่ก็เป็นหน่อไม้ไล่ครับผัก กาดที่เราเอาลวกแล้วนะครับเนาะ นะครับ ส่วนอันนี้ครับเนาะเขาจะไปทอดนะครับเนาะเดี๋ยวดูตอนขั้นตอนการทอดนะครับ นะครับ อันนี้เจ๊กุ้งเขาจะเอาทอดนะครับเนาะ นะครับนี่ใส่น้ำมันไปแล้วนะครับ จะมาทอดนะครับ อันนี้ทอดแบบใส่อย่างแค่นะครับ เดี๋ยวจะไป เอาตอนใกล้สุกแล้วก็ค่อยใส่รสดีใส่ อย่างอื่นต่อนะครับ แต่ผมชอบทอดก็ใส่แค่รสดีนะครับเอื่นใส่นะครับ ทอดให้กรอบๆนะครับ นี่เริ่มกรอบแล้วนะครับ เริ่มกรอบแล้ว แล้วจะเอา น้ำมันออกนะครับเนาะแล้วก็เอา รสดีมาคลุกกับตัวกุ้งที่ทอดนะครับ นี่เป็นรสดีครับเนาะใส่รสดีไปสัก2ช้อนนะครับ คนนะครับให้รสดีกับที่กุ้งเข้ากันนะครับ เอาครับเรียบร้อยแล้วครับใส่จานนะครับเนาะ นี่ครับหน้าตาจิกุงทอดนะครับเนาะก็ออกมาเป็นประมาณนี้ครับเนาะ มันไม่ไล่ครับเนาะนี่เขานึ่งนะครับ นี่จิกุงเนาะก็ประมาณนี้ครับเนาะ เมนูยามเย็นของวันนี้ครับเนาะทอดจิกุง พี่จิกุงเนาะกับหน่อไม้ไล่เขานึ่งนะครับ ก็ฝาก FC ช่องวัวเมืองลำปางเนาะช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปที่ช่องวัวลำปางลงนะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับเนาะเอาเมนูยามเย็นให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเนาะ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมดูนะครับเนาะสวัสดีครับ